โอเคก็กราบสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ใน map A Dusty Trip นะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูบิต Easter egg ที่เอ่อบางหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นที่เพิ่มมานะครับ ซึ่งมันเป็น Easter egg ของ A Dusty Trip นะ อันดับแรกให้เราขึ้นมาบนรถนี้เลยครับผม รถ Bigfoot เนาะ อ่ะ ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ กระโดด อ่ะ พอกระโดดมาปุ๊บ แล้วก็มาดูตรงใบไม้นะครับ ใบไม้นี่ อ่ะ ขึ้นปีนต้นไม้เลย อ่า แล้วก็กระโดดนะครับ ปึ๊บ กระโดดลงมา อ่า โอเค อันดับต่อไปนะครับ ให้เราทำการ อ่ะ อันนี้มันออกไม่ได้นะต่อไปให้เราไปดูที่หุบเขานะครับ นะ ให้เราไปดูที่หุบเขา ซึ่งตรงหุบเขาตรงนี้นะ มันก็จะมีการ เอ่อ มีรถหลาย ๆ คันนะครับ อ่า นี่ ให้เราปีนขึ้นไปก่อนเนาะ อ่า ให้เราปีนขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ อ่า เราเห็นรถแล้วนะครับ เห็นรถแล้ว มีทั้งรถทั้งสีหลายๆคันเลยนะครับผม อ่ะ เราลงมานะครับ โดดลงมาได้เลยนะ ไม่มีที่กั้น อ่ะ อันดับต่อไป อันนี้คือสีรถ สีรถทั้งหมดคือ skin ของรถเลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สีเรืองแสงทั้งหลายนะครับ อ่ะ ต่อไปอันนี้คือรถ Formula One นะครับผม รถ Formula One นะ ก็จะมีหลาย ๆ รถเลยนะผม มีรถเคอรี่ มีรถ อาร์ วี มีรถสปอร์ต มีรถกระบะซิ่งอะไรอย่างนี้ มีรถเก๋งธรรมดานะครับ รถเคอรี่ อ่า ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นรถ เอ่อ เป็นรถซิ่ง แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ชื่อรถเหมือนกัน ขออภัยนะครับผม ก็นี่นี่มันมีรถคันนี้ด้วย มีรถ อาร์ วี นะครับ มีรถ อาร์ วี แล้วก็รถ เอ่อ ที่มันเป็นแบบ อืม รถฟรีที่เขาให้รออีเวนต์อะไรสักอย่างนะ ถึงจะได้ แล้วก็มีรถ อันนี้รถเก๋ง แล้วก็รถฮะรถเหาะทุยรถเฮลิคอปเตอร์นะครับผม เฮลิคอปเตอร์เฉย ไม่มีรถ อ่ะ อันนี้ก็คือรถบิ๊กฟุตนะครับ ที่ราคาถือว่าโหดมากเลย อ่ะ นี่ มีหลายรถนะครับ รถตู้ก็มีเนาะ อ่ะ เราลองเข้าไปในบ้านนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า อ่ะ เราเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ อาจจะเป็นของลับ แต่ว่าเราไม่สามารถเก็บได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไปตรงอื่นก่อนแล้วกัน โอเค เราไปตรงอื่นนะครับ เดี๋ยวเรา เอ้ย ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม เดี๋ยวตัดภาพไปตอนนั้นเลยป่ะ Let's go อ่านะครับ ขอสุ่มก่อนละกัน ตอนนี้ต้องขอสุ่มก่อนเพราะว่าไม่รู้จะได้เกลือเปล่า อ่ะ เคลมไปก่อนละกัน โอเค อ่า มันใช้ Dusty นะครับ เออ เออไม่รู้สิ แต่ตอนนี้ยังรับไม่ได้อีกห้าชั่วโมง อีกห้าชั่วโมงเท่านั้น อ่ะ อ่า Dusty Coin ไม่ไม่พอนะครับ อ่านี่เรามาดูส่วนหลักๆของบ้านหลังนี้ดีกว่า ไม่รู้คือบ้านอะไรนะครับ แต่ว่าก็ดูน่าสนใจ ดูน่าสนใจอยู่นะครับ อ่า นี่ไง โอ้ มันลอยด้วยนะทุกคน เราต้องกระโดดเอา อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ แล้วก็ นี่ เราไปดูกัน มันก็เหมือนหน้าล็อบบี้อันนั้นเลยอะ แต่ว่ามันโล่งโจ้งมาก อันนี้ก็มีเครื่องยนต์ด้วย มีน้ำมันนะฮะ มีล้อที่ไม่เหมือนล้อปกติ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้